สนับสนุนการท่องเที่ยวโดย Only Emmys Only the Best ผลิตภัณฑ์สมุนไพรสกัดมนพฤกษา แอปพลิเคชัน Pay All Chillout Leisure Chillout เพื่อนเดินทางเราพาทุกคนมาเมืองฮอกไกโดครับ หลังจากที่เราก็พักผ่อนเก็บเรี่ยวแรงและพลังงาน หลังจากทานอาหารมาเป็นที่เรียบร้อย เราก็มาถึงลุสุสุสกีรีสอร์ทครับ แต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นสกีหรือมาเล่นสโนว์บอร์ดนะครับ เพราะพวกเราเนี่ยคงเห็นลีลาพิธีกรของเราเนี่ยโชว์สโนว์บอร์ดโชว์สกีทั้ง indoor outdoor แหม รู้อยู่แล้วว่าเขาเก่งจริงๆในกีฬาชนิดแบบนี้ แต่ใครจะรู้ล่ะครับว่า dog sled หรือว่าสกีสุนัขเนี่ยที่เราเคยเห็นตามคลิปวิดีโอตามภาพถ่ายกันเนี่ยพี่ฟิล์มของเราเนี่ยจะเล่นได้หรือเปล่า จะบังคับน้องหมาพวกนี้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเรามาติดตามชมกันครับว่า dog sled ฟิล์มรัฐภูมิจะสามารถเล่นได้หรือไม่
โดดลง ทุกท่านห้ามโดดลงนะเขาจับเอง
อ่า
ห้ามลงจากรถนะฮะ
แม่งแรงว่ะ
เจ็บมากมีอะไรเจ็บอะไรเปล่า
จังหวะโค้งจังหวะโค้ง
โอ้โค้งขมำเลยว่ะโอ้ยมัน เฮ้ยอะไรลงเจ็บอะไรอ่ะ เจ็บ ข้อมืออะไร
หิมะเป็นไรเปล่า
โอ้ยมันมาก
พาวพาวพาว
อันนี้ของใครของหมูเหรอ
ของพี่ตีของพี่ตี หมู อ๋อ จัดเต็มจัดเต็ม เมื่อกี้ล้มอ่ะล้มล้มแหกโค้งแหกโค้ง นี่ต่อไปน้องพราวน้องพราว เป็นเชื่อว่าฮะ สองตัว อ๋อเขาเคลียร์ทาง เคลียร์ทางอยู่เคลียร์ทางอยู่
เป็นไงครับกีฬาชนิดนี้เนี่ยเป็นกีฬาที่ครอบครัวมาเล่นด้วยกันได้ครับคุณพ่อคุณแม่คุณลูกมาเที่ยวมาเล่นกันในสกีแบบนี้เพราะว่าบางทีให้เด็กๆไปเล่นสโนว์บอร์ดไปเล่นสกีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ก็โอ้โหไปซิ่งไม่ได้เลยก็อาจจะไม่สนุกครับแต่ dog sled นี่แหละคือคำตอบคุณพ่อคุณแม่คุณลูกเล่นกันสนุกสนานแน่นอนเดี๋ยวเราไปชมปฏิกิริยาของน้องพาวหลังจากเล่น dog sled กันครับ
เดี๋ยวถึงคิวฟิล์มแล้วเดี๋ยวฟิล์มเล่นให้ทุกๆคนดูดีกว่าครับ
เอาละครับถึงคราวที่ฟิล์มรัฐภูมิจะโชว์ลีลาบนเส้นทางกีฬาแห่งความเร็ว
เย้
มาดูครับ dog sled กับฟิล์มรัฐภูมิไปลุยกันเลย
เบรกยากมากเบรกไม่ได้เลย โอ้โห กระตุกเลย ก็สนุกดีครับแปลกดี เป็นหมาแบบมาลากเราอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ยากมากนะ
ก็ไม่ยากมากนะ
บังคับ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 ไม่ยากมาก เอาละครับก็เสร็จแล้วฮะสนุกสนานกันไปนะครับกับวันนี้นะฮะมันมากเพราะว่าไอ้ไม้เนี่ยฮะที่เขาคิดค้นแล้วก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมันลื่นมากทำให้หมาตัวผอมๆตัวเล็กๆเนี่ยยังสามารถลากฟิล์มไปได้ ผมหนักประมาณเจ็ดสิบสามนะโอ้โหมันลากไปแบบว่า เร็วเหมือนกันเมื่อสักครู่นี้น่ารักมากแต่ก็สงสารหมาเหมือนกันนะครับเหมือนมันจะหนาวเนาะแล้วก็หิวด้วยว่าผอมทุกตัวเลยนะครับนี่ครับก็เป็น อีกหนึ่ง เอ่อเครื่องเล่น ไม่ใช่เครื่องเล่นสิเอาเป็นแบบกีฬาแล้วกันนะฮะเป็น dog sled นะครับผมอีกหนึ่งกีฬาใน ลานสกีน้ำแข็งแห่งนี้นะครับ อ่ะไปเดินดูดีกว่ามีอะไรบ้าง โหลานสกีน่าเล่นมาก โหยมีกี่รูทเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก โอ้โห สวยมาก
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับทริปนี้เราเริ่มต้นวันในการไปรับประทานอาหารดีๆในญี่ปุ่นครับที่คลองโอโตรุและเราก็เดินทางมาเล่น dog sled หรือว่าสกีสุนัขครับซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นกีฬาที่ Amazing จริงๆ ประเทศไทยเราคงไม่มีให้เล่นกีฬาชนิดนี้กันนะครับ ฉะนั้นเนี่ยมาญี่ปุ่นทั้งทีต้องไม่พลาดครับ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเข้าที่พักกันครับสำหรับวันนี้ใครสังเกตดีๆครับผมเรามีเด็กน้อยคนหนึ่งครับเป็นเด็กน้อยคนเก่งครับชื่อว่าน้องพราวบอกเลยว่าทุกชนิดกีฬาเด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเหมือนกัน วันนี้ทีมงานของเราแอบมีคลิป unseen ครับในโรงแรมที่พี่ฟิล์มกับน้องพราวเนี่ยเขาฝึกภาษาอังกฤษกัน ใครอยากรู้ว่า skill การพูดภาษาอังกฤษของฟิล์มรัฐภูมิกับน้องพราวเนี่ยจะเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน เดี๋ยวเราแอบไปดูเขาฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันครับ
You can say my word baby เช้าฟาดฝัดพักเย็นฟาดฟัดผัก
Can you say she sells seashells on seashore?
เช้าฟาดผักฟัดเย็นพาด
โอ้พี่วาดเก่ง
เช้าเช้าฟาดผักฟัด เย็นฟาดผักฟัดเร็วเร็ว
Get up!
How you say? How you say?
She sells seashells on seashore.
She sell she
Seashore.
she sell she sell seashell on the seesaw นี่
ชอช
No.
ชอชอ
อ no
she sell she she sell เช้าฟาดผักพัด
No.
เย็นฟาด
<laughs>
แล้ว
Get off!
Can say
Who said
เร็วเช้า
Can you say she sells seashells on the seashore?
รู้
she sell she she sell she sell โอ้ย
Get <laughs> Get
she sell she sell on the seashore ได้
off!
ยัง
You need to say it fast.
She sell
Ah!
she sell sea sell โอ้ย
โอ้ยชี
she sell she she sell sea shell on the seesaw นี่
ซี ชอชอ no no no
she sell she she sell sea sell โอ้ย she sell sea shell on the seashore
<laughs>
No, say it fast.
Uh, fast.
ผู้หญิงขายหอยทะเลอยู่ที่ทะเล
Okay, say it fast.
เร็วเร็ว
Say it fast.
My word my word your turn your turn
No, you you have to say it first.
your turn เช้าฟาด
You have to say it first.
เช้า ฟาดผักฟัดเย็นฟาดผักฟัด
You can't even say it.
<laughs> Do you have another tongue twister?
เช้าเร็ว
The bed.
เช้าฟาดผักฟัดเย็นพระเย็นฟาดพักฝัดเร็ว
You can't even say it. Then why should I say it?
เร็ว your turn
Why should I say it when you can't even say it?
โอเค
See? Get off the bed.
See.
It's mine.
Okay. No, this is my bed.
So, it's mine for now.
No,
Yes.
it's my bed.
Well, it's mine for now.
No, no,
Ah!
no,
อ้าวตก
no, no, no. Sea sell โอ้ย
So, so, oh, I know, I know another
Sea sell
red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry. It's a tongue twister.
อันนี้ยากไว้น้องไม่
Yellow.
It's red lorry, yellow lorry, red lorry, yellow lorry.
แน่ใจ
โอ้ยกู
Say it, say it.
Say uh, again hello.
Red
Red
lorry,
lolly
lorry!
lorry red
Red roar
lorry red lorry
Yellow lorry.
yellow lorry
Keep on saying it fast.
red lorry yellow lorry
Say it fast!
red lorry
<laughs>
red lorry yellow lorry
See, it's a tongue twister. You say it.
yeah.
No, I can't. Red, red, rory. Oh no, I like a um.
You can't even say lorry!
No, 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 no. I say uh, I like like a, a wood, wood.
You can't even say lorry!
Uh,
Lorry
Yep.
red lorry yellow lorry.
how do you know something like uh woodchuck chuck wood, a woodchuck wood? Yeah, yeah, yeah.
Oh yeah, it's it's hard.
Could you say
I, I can't say it.
you can? Uh, wow.
I can't remember it.
Yes, I can remember too.
ฝรั่งมันก็มีเหมือนกันเหรอวะ
Me
Wait, how much?
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งมา
How how much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
chuck wood, woodchuck, woodchuck, good. Yeah.
Yes!
Ah, yes.
Yes!
หมูหมูหมึกกุ้งเร็วหมูหมึกกุ้งเร็ว
<laughs>
หมูหมึกกุ้ง
It's a short one.
เร็วเร็วเร็ว เร็วหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่งเร็ว
Proud you said.
Stop it!
เร็ว your turn
<laughs>
No!
this Thai word.
No, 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 say this.
How much?
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
How much wood?
Oh
<laughs>
no,
เอ้ยอันนี้ทำได้ อันนี้
your accent not my accent.
How
How much
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
again again How much อะไรวะ
How much
How much wood
How much wood
wood
ชักชัก
could, could a woodchuck chuck?
could a woodchuck
How much
wood
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
wood How much wood could the wood chuck chuck เฮียอะไรชักชักอะไรวะเนี่ย
Done! If a woodchuck could chuck
<laughs> Is the sound
In the woodchuck
wood.
If a woodchuck could
could chuck wood มันแปลว่าอะไรทีนี้
คือคือมันมันไม่ไม่ไม่ถึง กับความหมายขนาดนั้น
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood? Say it!
มันมันมันแค่ sound ของแบบ
อ๋อซาวเหรอ
How much
wood
เลย
How much wood could a woodchuck chuck if a woodchuck could chuck wood?
I have I have one question. Do you could you sing some song of พี่ฟิล์ม
No, I don't want to.
Can you can
<laughs>
Songs are bad.
No you
ว้า
Yes.
can No your mom tell you can you can sing my song
<laughs> Yes. Well, your songs are bad, so I don't want to sing it. It's humiliating.
<laughs>
Why
Get off the
Who's Who's your favorite singer?
bed! Um, probably an English one, not him.
Mm. Uh,
Get off!
No you shy.
Get
what's what is
off! Get off the bed!
what's about for for Thai? What's Hey Prao, what about for Thai superstar? Who's your favorite?
Nobody.
No.
Me
What? No, it's not you!
me me me
No!
me
No!
ความสนุกในฮอกไกโดยังไม่หมดครับ สัปดาห์หน้าเราจะพาไปเจอสัตว์อีกมากมายหลากหลายสปีชีส์ในญี่ปุ่นที่เรียกได้ว่าต้องมาฮอกไกโดถึงจะเจอพวกเขากันครับ สัปดาห์หน้าเดี๋ยวเราไปสวนสัตว์ฮอกไกโดกัน จะพิเศษและ Amazing แค่ไหน สัปดาห์หน้าเจอกัน Chillout เพื่อนเดินทางตะลุยสวนสัตว์ฮอกไกโดกัน
ญี่ปุ่น
ขออนุญาตหยิบออก ขนาด
ถ้วยใหญ่แล้ว <laughs> โอ้โห เร็วและแรง เร็วและแรง
She sell sea sell โอ้ย
โอ้ยชี
She sell she she sell sea shell on the seesaw
ซี ชอชอ no no no.
She sell.